ถ้ามึงได้ผัวรวยอย่างคุณไกรสอนเราก็จะมีเงินเอาไปใช้หนี้เจ๊ปูมัน
จะทำยังไงอะแม่
มานี่เลยมานี่มานี่ ดูซะ อะไรอะแม่ก็แหกตาดูสิน่ะ เห็นไหม
ตอนนี้เนี่ยผมกำลังให้คนในชุมชนเราอะฝึกตำน้ำพริกของวันอยู่นะครับเพราะว่าโรงงานน้ำพริกของเราเนี่ยจะใช้วิธีการตำมือทุกกระปุกทุกครกเลยครับพ่อ คือผมกับวันตั้งใจว่าโรงงานน้ำพริกของเราเนี่ยจะต้องสร้างงานสร้างรายได้ให้กับทุกคนในชุมชนของเราครับ ส่วนกำไรที่ได้จากยอดขายเนี่ยเราก็จะไปแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็มอบให้ลุงลุงป้าป้าที่มาช่วยงานเราทุกคนเลยครับพ่อ
ขยันขยันกันนะทุกคนพวกเราจะได้มีเงินไปเลี้ยงครอบครัวกันนะ
อืมขอบพระคุณคุณไกรสอนมากๆนะจ๊ะขอให้โรงงานคุณไกรสอนกับแม่วันดี เจริญเจริญนะลูกนะ
โอ้ยสมพรปาก
ทำต่อเลยค่ะทำต่อเลยค่ะ
นี่ ถ้ามึงได้ผัวรวยอย่างคุณไกรสอนเราก็จะมีเงินเอาไปใช้หนี้เจ๊ปูมัน
จะทำยังไงอะแม่
มา
แม่พาฉันมาที่ไหนเนี่ย
เออนะ เนี่ยบ้านอีบัวบานแม่หมอผู้เชี่ยวชาญเรื่องว่านมหาเสน่ห์
ยายมีคนมาหา
ใครมาอะไรตีภูมิ อ้าวคุณนึกว่าใคร อีจำปา นี่คือว่านมหาเสน่ห์ ดอกทองยนต์ ดอกไม้ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งการปลุกกำหนัด กลิ่นหอมของดอกทองยนต์ จะช่วยกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ ว่านนี้แหละ ที่จะช่วยพวกแกได้
ไม่มีเลยสักวันที่ฉันไม่รักยังรักเหมือนเดิมทุกวัน ไม่มีเลยสักวันที่ไม่คิดถึงยังคิดถึงเหมือนเดิมทุกวันยังคอยดูแลรักเราเป็นยามเฝ้าหัวใจทั้งความจริงและความฝันทุกคืนทุกวัน จะมีเธอและฉัน เสมอ